นะครับวันนี้เราจะมาทดลองนะเราใส่หัวเป็นเลื่อยนะเลื่อยโซ่นะครับ11 นิ้วครึ่งนะครับ เราจะมาทดลองกับเครื่องตัดหญ้าดัดแปลงไฟฟ้าของเรานะครับโดยจะทดลองให้ดูว่าแบต18เป็นยังไงนะครับแบต24เป็นยังไงแล้วก็แบต36เป็นยังไงตัวแรก18จัดเลยครับ กดหนักๆเน้นๆนี่รอบสุดคันเร่งนะครับลองเลย อันนี้เป็นไม้สดนะครับ กดลงไปเน้นๆเลยครับเน้นเลย ใช้มือ นะครับ เสร็จเรียบร้อยกับ18 24ครับ24 24อาจจะต้องตัวนี้เราทำเป็นชุดนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นชุด นะ เราถอด18ออกก่อนนะครับตัว18เราใช้2ก้อนนะครับ ตัวนี้เป็น24นะครับอันนี้เขา request มาว่าอยากได้ซ็อกเก็ตแบบเสียบแบบนี้แล้วก็ เอาแบบไปใช้อย่างอื่นนะครับโอเค24ไปแล้ว ลองความเร็วรอบ24ครับลุย เสียงก็จะเร็วขึ้น แต่ความแรงก็ แรงขึ้นครับ งานก็เร็วขึ้น36ครับ ต่อเนื่องเลยถอด24ออก ตัวนี้คือ36นะอันนี้เป็นแบตประกอบเฉพาะนะครับ อยู่ในเคส18นะครับแต่เป็นระบบ36นะ โอ้โห นะครับเจอกับ36โอ้โห นะครับ เป็นยังไง อันนี้คือความแรงก็ ความแรงได้ทั้งระบบ18 24 36แต่ว่าความเร็วต่างกันที่โวลต์นะครับถ้าจากฟังเสียง เดี๋ยวเราจะมาตัดท่อนใหญ่ อีกสักรอบหนึ่งนะขอซอยท่อนใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาตัดท่อนหนานะครับจากที่18โวลต์ก่อน ลุยครับขยับเข้าอีก เข้าอีกเข้าอีก ช่องเต็มช่องเต็มโอเค เลย อันนี้คือ18โวลต์นะครับ 8 โวลต์นะครับตัวนี้ เตรียม24มาเลย ความแรงมีแต่ว่าความเร็วให้ฟังเสียงเลยนะครับความเร็วจะต่างกันนะ นี่นะครับอันนี้เป็นต้น ต้นอะไร ต้นมะกอก ต้นมะกอกนะครับเรามันยื่นเข้าไปนะครับยื่นไปที่หอเราก็จัดการให้นะครับ จัดการให้ก็ทำให้มันสะอาดสะอ้านนะครับเพิ่มขึ้นนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม้ป่าอนุรักษ์อะไรนะครับอันนี้เรามาจากการ เคลียร์พื้นที่ช่วยมหาลัยนะครับก็พอดีกิ่งมันยื่นเข้าไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวลมพัดหักนะ โอเค24มาครับ24เราใส่แล้วนะ
ครับ
24มา รอบก็จะเร็วขึ้นครับ มา อันนี้คือ24โวลต์นะครับ สุด โอเค
เสียงซอยซ่าแล้ว
24ออกนี่เป็น24ชุดที่เขาสั่งประกอบนะครับ นี่ครับเสียงเบาเสียงเงียบนะครับตอนนี้เป็นใบ11นิ้วครึ่งนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะ มีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับห้ามเกิน12นิ้วหรือยังไงนี่แหละนะ ต่อไปเป็น36โวลต์มา จัด เร็วขึ้นนะครับ เป็นไง เป็นไงครับ สบายสบายนะ สบายสบายก็ นะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ ไม่ได้ใช่เนื้อแข็งมากนะครับก็เป็นไม้ ที่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งมากนะครับขนาดก็ประมาณสัก
ยังไม่ถึงมันจะเป็นยาง
10นิ้ว
ต้องแช่น้ำก่อน
ไม่ถึงนะครับประมาณสัก15เซนนะครับตอนนี้ประมาณ15เซน
มันเป็นยางต้น
เนาะ
ต้องหามันแห้งเท่านั้นที่จะเฮ็ดได้
นะครับอันนี้เรามาทดลอง ให้ดูนะครับอีกสักจุดหนึ่งหนาๆเนี่ย
ตาเลย
เอา 36โวลต์ใส่เลยกดหนักๆเลย
แล้วก็ได้กินไปแล้วจังกลางมันไปจิกก่อน
กดหนักๆเลยครับ จัดเลย อันนี้คือความแรงของ พลัง 36 โวลต์นะครับ ซึ่งก็ได้ทั้ง 36 24 แล้วก็ 18 นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เป็นไงครับ ทดลอง โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดเก็บ
อาจารย์ซักให้
ให้เรียบร้อยนะครับ
ถ่ายเบียวนะกองงามๆเลย เบียวยกโป้เบียว
นี่จบการทดลองนะสำหรับการใช้งาน ก็มีแบต18มีแบต24แล้วก็
นี่ถ่าย
แบต36นะครับก็ฟังจากเสียง ให้ดูนะครับว่าเสียงเร็วเสียงช้าแล้วก็ตัวนี้ นะครับราคาไม่แพงนะครับสามารถใช้ได้นะครับนี่เป็นจุดใส่น้ำมันนะครับ ก็จะมีน้ำมันมาเลี้ยงโซ่เรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ราคาถูก 300-400 บาทถึง500 บาทนะครับอันนี้ ก็ 11.5 นิ้วนะครับต่อกับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรา นะครับ ก็เป็นตัวแรงตัวเดิมนะใช้ได้ทั้ง18 24 แล้วก็36ความเร็วรอบต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะไปตัดไม้แห้งตรงนั้นนิดหน่อยให้ดู นะครับโอเคสำหรับการทดลองนี้ก็จะ ตัดจนเสร็จกินพลังงานไม่เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้มีเฟืองทด ช่วยเรื่องของแรงบิด
ปุ่มฝั่งนี้เหี่ย
ได้นะครับ
มันเป็นตัวล็อกนี่
แล้วก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งถือว่าใช้งานได้
เออนั่นแหละ
36 โวลต์ จัดเลย ดูความแรง36 โวลต์นะครับ เรียบร้อย36 โวลต์ สบายสบาย นะครับ ชิวชิว ชิวชิว18ก็ตัดได้นะครับอันนี้ลอง36ให้ดู เก็บกวาดพื้นที่นะกิ่งไม้ยื่นเข้าไปที่หอนะ
โอเคเลย
แล้วก็ตัดออกเดี๋ยวมัน
อันนี้เอาไปที่เหลือเฮ็ดไม่
ลมพัด
น้องสติ๊กว่ะ
ไอ
ครับ
โอ้ปะ
เรียบร้อยทดลอง
เดี๋ยวบอกเห็นไหม
ตัดไม้นะครับสำหรับใครที่
อืม
สนใจว่ามันจะตัดไม้ได้ไหมนะครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรา
พอนได้
ตัดได้
เออ
ได้ครับ ได้ เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆสบายๆแรงไม่แรงก็พิจารณากันดูเอานะครับ เรียบร้อย